สวัสดีครับ keyyellow เหลืองกุญแจนะครับวันนี้ผมมาทำ Honda City ซ่อมคอกุญแจนะครับ เกิดอาการจากที่ดอกกุญแจมัน สึกมากนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ มันเลยทำให้เกิดอาการที่ทำให้คอกุญแจเนี่ยไขไม่ได้นะครับ เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วมันก็สึก เพราะว่าพฤติกรรมของเราการใช้ก็คือจะใช้เข้าไปเรื่อยๆไม่เข้าเราก็จะดึงแล้วก็จะยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปนะครับ อันนี้ผมก็เลยจะต้องมาซ่อมแล้วก็รื้อคอเปลี่ยนเขี้ยวฟันกุญแจนะครับ ของ Honda City ปี 2013 นะครับ อาการของคันนี้ก็คือเสียบกุญแจเข้าไปไม่ได้นะครับ มันก็เลย ทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องรื้อออกมาแล้วซ่อมนะครับรื้อมานะครับ แล้วเปลี่ยนเขี้ยวนะครับ นี่นะครับสึก เปลี่ยนเขี้ยวสึกเกือบทุกตัวเลยครับ มาเนี่ยเราซ่อมแล้วเปลี่ยนเขี้ยวฟันกุญแจนะครับเราเสียบไปปุ๊บติดนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ซ่อมแล้วเปลี่ยนเขี้ยวฟันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปประกอบอีกนะครับ ซ่อมฮอนด้านะครับ งานซ่อมกุญแจรถ Honda นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Civic Accord หรือว่า City นะครับ ก็นึกถึงเรานะครับ เราก็จะมาแก้ไขปัญหาให้กับท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ